อุ๋งอิ๋ง
หลายๆคร
ขอบัคุณ
บ
คนดูหนังคายอ้อ อุ๋งอิ๋ง
ขอบคุณนะครับมวนบ่ครับมวนบ่
อุ๋งอิ๋งเซอร์ไพรส์
โอ้เป็นยังไงครับนะครับ
ถ่ายรูปได้นะครับ ดาราคายอ้อมาครับ
นี่สุดยอดประทับใจฉากไหนนะครับ โอ้ ประทับใจฉากไหนครับ ค่าใจโอ้โห โอ้โหขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณมากครับ โอ้ขอบคุณมากโอ้ค่าใจฉากหนึ่งเนาะเป็นบ่ ค่ายออกครับ ค่ายออกครับรีบได้ครับรีบได้ครับเฝ้าเมืองกันครับทะยานเข้าสู่แปดสิบล้านแล้วครับเออเมืองเราเมืองอีสานสุดเลยครับ
อุ๋งอิ๋งและบอสโจเซอร์ไพรส์
ครับ เอามาครับ
คนชมภาพยนตร์
ครับขอบคุณนะครับ อีเบลอีเบล นี่ดี ขอบคุณมากครับ ครับ เออขัดใจฉากเดียว ภาคสองนะครับด้วยฮอตแปดสิบล้านภาคสองนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับชมไพอ้อนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับเมืองแล้วเมืองอีกได้นะครับ ขอบคุณมากนะคร
ฮัลโหลสัวัสดีสวัสดีครับหัวหน้าครับ
บ ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
หนังมวนวะครับโอ้ขอบคุณครับ โอ้ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับใกล้กัน
โอ้ยบัดเห็นคนไทยเห็นพูดน้อยๆก็ไทย
รอบภาคสองเนาะ
มวนๆนะคะเด้อเดินทางปลอดภัยโอ้ยโชคดีอีกแล้ว สุขภาพแข็งแรงนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะ มาถ่ายรูปกับลูกสาว มาถ่ายตรงนี้เลยลูกมา ให้ถ่ายเออ ไม่เป็นไรตรงนั้นก็สบาย จ้าจ้า
ครับ
กล้องอยู่ไหนคะกล้องมาถ่ายได้ค่ะ เดินผ่านเลยค่ะเดินผ่านได้ ถ่ายภาพก็ถ่ายได้นะคะ
ได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินไปแล้วไม่ต้องก้มแล้วไม่ต้องก้มแล้วครับเดินไปแล้วครับ
ถ่ายเลยค่ะเอากล้องไปเลย เอฟ ซี ตัวน้อย ถ่ายภาพได้นะคะ
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับ
ถ่ายเลยค่ะถ่าย
ไม่ได้มาบ่อยๆนะ
โอเค อ่ะถ่ายเลยค่ะ
อุ๋งอิ๋งเซอร์ไพรส์
ไปเลย
นะครับ น่าจะหมุน น่าจะร้อน
มาเลยค่ะมาเลยมันมืดแค่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาเลยครับมาเลยครับ
แม่ถ่ายให้ ไปแม่ไปพ่อถ่ายให้
ลูกสาวผมสองคนครับ คนคนขวาสูงคนซ้ายสูง คนข้างเกียร์ เดี๋ยวรอบผ่านสองตอน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาลอง
ชวนพี่น้องมาซื้อตั๋ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนวนครนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงนะคะและก็ เอฟ ซี ภาพยนตร์คายอ้อค่ะ พี่น้องท่านได้ยินเสียงนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงหน้าโรงภาพยนตร์โลตัสนวนครค่ะ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะน้องเก่งสยามเหมารอบให้พี่น้องชาวนวนครได้ชมภาพยนตร์คายอ้อแบบฟรีๆค่ะ ตอนนี้บัตรเหลือจำนวนจำกัดแล้ว ใครที่อยากดูหนังคายอ้อแบบฟรีๆไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ รอบบ่ายสามยี่สิบนะคะเหลืออีกสิบนาทีสุดท้าย ใครอยากได้บัตรฟรีมาต่อแถวด้านหน้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวบอสโจกับน้องหญิงจะแจกทุกท่าน แล้วก็เตรียมตัวเข้าโรงหนังได้เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเหลืออีกสิบนาทีสุดท้ายนะคะ ต่อแถวได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรา
สำหรับคลิปนี้
รอบบ่ายสามยี่สิบค่ะ ใจว่าท่านรอบนี้คือเดี๋ยวเบื้องหลังฟรีๆเลยค่ะภาพยนตร์คายอ้อนะคะ
อุ๋งอิ๋งมาแจกบัตรเพิ่มนะครับเมื่อกี้บุก เซอร์ไพรส์
น้องหญิงทักทาย เอฟ ซี หน่อยค่ะ
เอฟซี ที่เข้ารอบบ่ายสองนะฮะ
มาเด้อค่ะพี่น้อง
บ่ายสอง
แจกบัตรฟรีเด้อค่ะเด้อมาเปลี่ยนบรรยากาศจากด้านหน้าเวทีมาเบิ่ง
สำหรับ
หมอลำในโรงหนังค่ะพี่น้อง
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ ช่องบ่าวเดช เจ โอ ทู
เอาไปเบิ่งหนังแล้วก็อย่าลืมซื้อ
Official ด้วยนะครับ สวัสดีครับ